สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมว่านมหาลาภกันนะคะ นี่ ดอกสวยไหมคะ ไปดูใกล้ๆกันนะ อันนี้ออกดอกมาประมาณ2อาทิตย์แล้วนะคะ จะเห็นว่าก็จะมีบางดอกที่โรยไปแล้ว เนี่ยนะคะ ทนมากเลยค่ะ อันนี้กอเดียวนะคะเนี่ย กอเดียว ปลูกใส่ตะกร้าที่แตกๆอะค่ะ เนี่ย ว่านมหาลาภ ถ้าเป็นความเชื่อนะคะ ก็จะเชื่อว่าปลูกแล้วก็จะได้โชคได้ลาภนั่นเอง ได้โชคได้ลาภเกี่ยวกับการเสี่ยงทาย ส่วนจะถูกหวยหรือเปล่านั้น <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ พอที่เคยซื้อสลากไว้ สลากธกส.ก็ ไม่ถูกรางวัลเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้ถูกรางวัลแบบก้อนใหญ่นะคะ แต่ก็ ความสวยงามนะคะ ปลูกไว้แล้วได้ความสวยงามแน่นอนเลย เนี่ย เรามาดูกันว่ากอนี้ ได้ทั้งหมดกี่ช่อกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ช่อ กอนี้กอเดียวได้ทั้งหมด 14 ช่อเลยนะคะ เนี่ย แสดงว่าเขาแตกหัวดีมากเลย ในนี้เราใส่ไว้ในตะกร้าปลูกก็จะมีพวกกาบมะพร้าวสับหยาบนะคะ แล้วก็ดิน ใส่ปุ๋ย ใส่ฮอร์โมนนมสดอะค่ะ ฮอร์โมนนมสด แล้วก็ใส่ปุ๋ยเปลือกกล้วยนะคะ เนี่ย ดอกก็จะทนมากเลย เราจะใส่ปุ๋ยประมาณอาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ สลับกันใส่ เราอยากให้แบบออกดอกเยอะๆ เราก็จะใส่ปุ๋ยเปลือกไข่อะค่ะ อันนี้ก็จะมีพวกใบไม้อะไรที่เอาใส่ไว้นะคะ ดินจะได้ไม่แห้งแข็ง เนี่ยจะได้ร่วนซุยนะคะ แล้วก็จะมีมะละกออยู่ด้วย นี่มีมะละกออยู่ด้วย เอาเมล็ดมาโรยๆไว้ค่ะ เดี๋ยวพอขึ้นเราก็จะถอนไปปลูก นะคะ เนี่ยมีเมล็ดมะละกอหลายต้นเลย นะคะ แข็งแรงดีนะคะเนี่ย ช่อดอกแข็งแรงดีมากเลย แล้วก็ออกดอกทนนะคะ ถ้าปลูกไว้ตามรั้วบ้านก็น่าจะสวยนะคะเนี่ย ก็เป็นแถวนี่สวยมากเลย เดี๋ยวจะพาไปชมอีกสวนหนึ่งนะคะ ว่านสี่ทิศ อันนั้นออกดอกแบบ สวยมากเลยค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ